กังวาลไพร ลูกเพชร เป็นนักร้องเพลงลูกทุ่งรุ่นใหญ่ เป็นหนึ่งในนักร้องที่สืบทอดแนวเพลงลูกทุ่งจากยุคสุรพล สมบัติเจริญมีผลงานเพลงที่สะท้อนชีวิตชนบท ความรักและสังคมไทยในยุค สองพันห้าร้อย ถึง สองพันห้าร้อยยี่สิบ ได้รับการยกย่องว่าเป็นศิลปินที่มีบทบาทสำคัญในการรักษาเอกลักษณ์ของเพลงลูกทุ่งไทย ชื่อจริงปัญญาชูไพฑูรย์ วันเกิดวันที่ ยี่สิบแปด มกราคม สองพันสี่ร้อยแปดสิบเจ็ด อายุ แปดสิบเอ็ด ปี เกิดที่ตำบลท่าลายจังหวัดเพชรบุรี จบมัธยมศึกษาปีที่ หก เคยตั้งใจเรียนต่อด้านศิลปะที่โรงเรียนเพาะช่าง แต่สอบไม่ติด เป็นนักร้องประจำวงดนตรีโรงเรียน เข้าร่วมวงดนตรีของครูสุรพล สมบัติเจริญและอยู่กับครูจนถึงวาระสุดท้าย ก่อนจะแยกตัวมาก่อตั้งวง ศิษย์สุรพล และเริ่มอัดเพลงเองหลายเพลง